นะครับอย่าก้าวออกก่อน
เอายังครับตากล้อง
ถ้าหลุดจากเส้นมาแล้ว
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อาจจะให้ยิงใหม่แต่ถ้าเข้าก็คือเข้าเลยนะครับ
สนามจี ซี แอลอาร์ โอ Stadium นะครับ เดี๋ยว
อ่าสุเทพมีใจดีนะครับ
แมวชัยจะพาไปดู บรรยากาศ ยิงจุดโทษของบอล FA ครับครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ เอามาแล้วบอกคนแรกมาแล้วนะครับ
หมายเลข
เป็นฟุตบอล
นะครับกัปตันทีมเดี๋ยวสักครู่นะ
ชมรม ฟุตบอล จี ซี นะ
คนที่หนึ่งนะครับ หมายเลขสิบสามครับ โอ้
คนแรกครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับรวมในเวลาก็สองประตูต่อหนึ่งครับ
ของทางโอ ซีเอสซี ยิงเข้าไปครับคนแรกนะ
หนังชีวิตนะครับคู่นี้เอากัปตันทีมเหมือนกันปีดาเนี่ยในเกมฟัดกันตลอดนะแต่จริงเขาอยู่ในทีมปตท วี พี ด้วยกันนะ
คนที่สองของ เอช ซี เอฟ ซี
สุเทพนาเล้งก็จะ สูงวัยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ยังแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ มาดูปีดาครับสิบสองครับคนที่คนแรกของชีครับ ผู้ตัดสินบอกมันไม่ตรงจุด เย้ คือออกบอลแล้วรู้เลยผู้รักษาประตูบินไปรอเลยครับ โอ้โหซ้ายของปีดาพลาดไปครับ นะคือ ในฐานะบทบาทกัปตันทีมก็ถูกต้องครับต้องยิงเพื่อนำร่องก่อนนะครับ ผิดพลาดเป็นเรื่องของจังหวะเกมครับไม่ว่ากันเอาครับคนที่สองของชีครับ ส่งยี่สิบหนึ่งแล้ววีวัฒน์เห็นถูกเจ้าวุฒิครับ ใช้ลูกหนักเขาว่าครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้ในเกมก็สามประตูต่อหนึ่งครับรวมในเกม ผู้รักษาประตูนะครับเดี๋ยวเราดูรายชื่อนิดนึงนะน่าจะเป็น เกียรติวัฒน์หรือเปล่านะครับถ้าไม่ถูกต้องไงขออภัยนะ เสื้อสีฟ้านี่เวลาเบอร์สีดำมันจะค่อนข้างจะ
เอาละครับพี่ต้นอรชุนจาก
มองยากนิดนึง
เอช ซี
ส่งใครครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อรชุนสว่างใจนะครับดาวยิงของทีมนะครับ ต้องไล่ตีตื้นขึ้นมาก่อน นะ ยังอยู่ในเกมครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับรวมในเวลาก็สามประตูต่อสอง นะครับ
โอ้แดงกับน้ำเงินนะ
ตอนนี้ โอ ซี เอส สี่ นะครับกลุ่มความได้เปรียบของตัวเองไว้
โอซีเอสสี่สีแดงนะครับ
นะครับแต่จะถึง โอเคโอเคครับขอบคุณครับ ขอโทษทีนะในเวลาสองสองนะครับ ณัฐวุฒิคงแก้
โอ้ซุปเปอร์ไก่ซุปเปอร์เซฟฮะ
ว คนยิงตีเสมอแต่ว่ามาพลาดในเกมครับณัฐวุฒิมาเจ้าไก่บินรอเหมือนกันครับ โอ้โหเอาครับส่งสหรัฐมา
เจ้าท็อปสารัตครับ
เข้าเพื่อเสมอนะครับ
อดีตนักเตะเก่ามดเขียว
นะครับอ่าต้องเช็คน้ำหนักเลยครับบอลอ่า สหรัฐญาติทองอีกคนนี้บอกว่าเป็น เอฟ ซี ชมรมมานานครับขอเข้าร่วมด้วยเอาให้สิทธิ์ครับ อ้า
โอ้นิ่มๆนะ
ว สะใจครับแบบนี้ สี่ประตูต่อสี่ครับ นั่นแหละครับคนที่สี่ ของทาง โอ ซี เอส ซี สิงห์ทะเลทรายนะครับนะ หนังชีวิตแล้วครับคู่นี้หนังชีวิตครับ เบอร์สิบหนึ่งนะครับทศพรเหลี่ยมกุมารเจ้าโจ มีไหมสำหรับเทียนชัยไก่ Google
ไปถูกทางแล้ว
ยินดีครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
เอาแล้วครับ
โอ ซี เอส ซี นะครับ สี่ประตูต่อสามนะครับรวมในเกมด้วยนะครับ ห้าสี่นะโทษทีนะที่เก่งก็นับผิดนับถูกมาส่งมาเจ้านุกครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไอ้สกอร์สรุปสุดท้ายอีกทีหนึ่ง สลายุทธครับ โอ้ยนี่นี่ มามันยิงเสร็จมันคลายความกดดันนะ ห้าห้าใช่ไหมฮะนะครับห้าประตูต่อห้าแล้วคนสุดท้ายมา ส่งคนนี้ครับวิ่งเยอะที่สุดในเกมครับ สุวิทย์ขับพาซ้ายบ้างขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างครับ ดูครับพละกำลังยังเหลือไหมคนนี้ครับ ยิงเพื่อกดดันชีก่อนนะครับเข้าเพื่อขึ้นนำแต่ถ้าไม่เข้า นะครับมามันน่าคิดครับจะไปต่อหรือเปล่า ชมครับ โอ้ยไม่มองอะไรทั้งนั้นแหละครับมองดินมองเท้าตัวเองขึ้นนำกดดันเลยครับ
นิ่มๆ
โอ้
ต้องบอกว่านิ่มๆ
สุวิทย์คำภาครับหกประตูต่อห้า ใครครับคนสุดท้ายของช
วัชระ
ี ก็คือคนที่ห้านะครับ วัชราบอกพี่ไก่ยิงได้ไหมพี่ไก่บอกเองนะมายิง อ๋อ ก็ต้องสวมหัวจิตหัวใจเลยครับชั่วโมงนี้นะ มันเป็นเรื่องของจิตใจครับ
วัชระ
น่า
อุ้ยคมๆไปนะ
ยิงบ่อยๆแล้วจะชินครับ
เอาละครับ
ตีเสมอได้ครับหกประตูต่อหกครับ
สดเดชครับ
คนต่อไป วันบายวันใครพลาดมีโอกาสม้วนเสือกลับบ้านครับ
วัน by วัน
ส่งไอ้เจ้าหนุ่มโอเล่ครับนะนะ ผู้ประสานงานของทีมนะครับมนัสวินทนเดช นะครับโอเล่นะครับจาก พี ที ที ห้าหกศูนย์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 แปดด้วย เข้าเพื่อขึ้นนำครับ
โอ้ย
พยายามจะใช้จังหวะเดียวกับผู้ตัดสินเป่านะแต่ผู้ตัดสินให้ยิงใหม่ครับ
ยังไม่เป่านะผู้ตัดสินบอกยังไม่เป่านะ
นะ หมดแล้วเรื่องผมจบแล้วครับ โอ้โหนี่พี่เล้งน้าเล้งนี่แกให้กำลังใจลูกทีมทุกช็อตเลยครับนะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการยิงจุดโทษแต่ถึงจังหวะนี้แล้วต้องยิงแล้วครับนะยังไงก็ต้องยิงครับ
เอาแล้วครับพี่บอลเอชี
สงศักดิ์ครับว่ากันที่หัวจิตหัวใจ นะ ไอ้หนุ่มปักใต้ครับสงศักดิ์บัวกิ่งครับ จบแล้วไม่ได้หนีครับให้กำลังใจกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้โอ้โห
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
นะครับ